หนูแม่นนะแม่เวลาหนูฟันหลุดเนี่ยหนูฟันหลุดอะหนูแม่นหนูพูดแม่นหนูบอกแม่แม่น
โอ้ โอ้
จ้า
อันนี้คืองวดที่แล้วใช่ไหมครับนี่
ค่ะงวดที่แล้วค่ะ
690บอกแม่แต่แม่ไม่เชื่อ
แม่นบัดที่ ไม่เชื่อบอกแม่ว่า690นะแม่ได้ซื้อไหมแม่ไม่ได้ซื้อเลยน้องคิมแม่ทำไมไม่เชื่อหนูหนูบอกแม่นถ้าฟันหนูหลุดหนูบอกแม่แม่น
เจ๊นงนะครับผมสวัสดีเจ๊นงนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นแม่น้องอะไรน้องคิมมี่
แม่น้องคิมมี่
<laughs> แม่น้องคิมมี่
<laughs> ค่ะ
วันนี้น้องไม่อยู่เหรอครับ
วันนี้น้องไปโรงเรียนค่ะ
วันนี้น้องไปโรงเรียน
ใช่ค่ะ
ว่าจะมา
วันศุกร์เนาะ
วันศุกร์เนาะ
เลขก็ออกมื้ออื่น
ใช่ค่ะ
เลขออกแล้วก็เลยวันนี้ผมผ่านมาทางนี้พอดีนะครับ
จ้า จ้า
ก็เลยอยากจะมา สอบถามนะครับว่าเลขน้องมีการเปลี่ยนแปลงไหมน้องไปหยิบลอตเตอรี่มาหรือยังนะครับผม
อ๋อ
FC รอกันเยอะ
โอ้เด็กน้องนี่บ่มีการเปลี่ยนแปลง
โอ
จ้าแต่ว่าแม่ก็ไปหาแล้วเด้บ่มีเกลี้ยงแผง
้ ฮะ
หาบ่พ้อ
ตัวเนี้ยนะ
<laughs> จ้าตัวนี้ล่ะบ่มีเลยเกลี้ยงแผงเลย
ในขอโชว์งวดก่อนบางที FC เพิ่งมาใหม่อาจจะไม่เห็นเนาะ
อันนี้งวดก่อนที่น้องบอกเด้อค่ะ
โอ
แต่ว่าแม่นั่นบ่ได้ซื้อนำน้องเนาะน้องบอกสามตัวหั้นเสียดายนำน้องอยู่จ้ะบัดทีนี้น้องก็มาบอกงวดนี้งวดบอกให้แม่น่ะว่าเออหนูฟันหลอหนูสิบอกเลขแม่น
้ ครับ อืม อ่า อืม
จ้า
อ๋อหนูฝันเหรอ
จ้าแต่ว่าก็นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เออ
ค่ะก็บ่ได้ว่าสิให้ผู้ใดเชื่อจั่งซี้นะจ้ะก็
อืม
เป็นแนวทางซื่อๆจ้ะเผื่อมักนำ
อืม
จ้าจั่งซั้นล่ะ
แกว่าถ้าแกฟันหล่อนี่แกจะบอกเลขแม่น
แม่น
เออ
ถ้าหนูฟันหลอนะแม่หนูบอกเลขแม่นนะว่าซั้นเพิ่นว่า จมให้แม่ว่าแม่บ่เชื่อเจ้าของน่ะ
เออ
ทำไมแม่ไม่เชื่อหนู โอ้ถ้าแม่ก็บ่รู้ว่าสิออกเนาะ
โอ้ เด็ก7 ขวบ
<laughs> จ้า
อืม
เด็ก7 ขวบแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิแบบว่าบอกเราอยู่ตลอดอะนะโดนๆเพิ่นสิบอกเทื่อหนึ่ง
อ๋อครับ
แม่นจ้ะ โดนๆเพิ่นสิบอกแม่เที่ยหนึ่งแต่ว่าเลขน้องก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าแม่ก็ คืนนั้นแม่ก็ฝันอยู่เดะ
อันนี้ของคุณแม่ใช่ไหม
จ้ะ
คุณแม่ฝันว่าไงครับ
อัน แม่น่ะฝันว่าแม่น่ะแบบว่าไปซื้อเรือนใหม่หรือว่าได้เรือนหลังใหม่นี่ล่ะแม่ก็แปลกใจอยู่อ้าวเรือนคืองามแท้ว่าซั้นในความฝันน่ะ
อื ม
ในห้องนี่เป็นห้องส่วนตัวของไผของมันโอ้สะอาดเรียบร้อยแม่จ้ะ
ครับ
เป็น modern อย่างดีพู้นแหล้วคือแม่อยากได้ก็บ่จัก <laughs>
<laughs>
บัดนี้ อันแต่ว่าอั่นย่างสอดไปทางหลังบ้านนั่นหันไปพ้ออั่น คือจั่งเป็นวัด
ครับ
จ้ะเป็นวัดแล้วก็มีพระมีเณรอิหยังหลายหลายเดะอยู่หลังบ้านก็งงคือกันอยู่
อืม
ในความฝันน่ะปรากฏนั่นคิดว่าเป็นที่ของปู่จันทน์น่ะนะ
ครับ
แต่ว่าจักลักไปซื้อไว้แต่ยามใดจักลักมีเรือนแต่ยามใด
อ่า
โอ๊ยนี่บ่ข้อยมาอยู่นำเจ้าแต่โดนโดนน่ะที่ว่าข้อยบ่ค่อยมีเงินก็ญ้อนข้อยมาเฮ็ดเรือนเบิดบ่ยังว่าอีกอยู่เดะในความฝันก็ดาย
อืม
จ้า ก็เลยเอ้าหรือว่าเลขมันสิเชื่อมโยงกับเลขน้องบ่จั่งซี้นะบัดห่ามีโชคเนาะ
ครับ
ก็บ่รู้
มันสิได้
ว่าสิออกตัวใดแหม <chuckles>
สิบ่ได้เฮ็ดถือจนสร้างบ้านใหม่
เออไม่ใช่น้องจะให้โชคเหรอครับคุณ
เนาะ
ก็ยังว่าล่ะจ้ะ
แม่ เนาะน้องอาจจะให้โชคคุณแม่ก็ได้เนาะแต่ว่าตัวนี้ไปหาสามพร้าวนี่ไม่มี
จ้ะ ไม่มีเหลือแต่สิเข้าไปในอุดรแล้วเดี๋ยวนี้นะ <laughs>
<laughs> จนไม่มีขายเลย
จ้า
โอ้ขนาดนั้นเลยนะครับ
ก็มื้อนั้นก็เสียดายดึงไว้อยู่ก็แม่บ่มีเงินเนาะย่างตลาดเบิดแล้วแหม
เออ
จ้าบัดทีนี้อั่นมาดึงแขนแม่ยอกๆๆๆไปซื้อ
อืม
แม่ก็บ่มีเงิน หรือ ใบนั้นมันอาจสิบ่แม่นรางวัลที่หนึ่งก็ได้
เออ
หรือสิเป็นอีกใบหนึ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้เดะจ้า <chuckles>
น้องน้อง น้องบอกให้คุณแม่นะดึงแขนไปให้หยิบอันนี้อันนี้
แม่นจ้ะ
แต่คุณแม่ไม่มีเงินวันนั้น
เงินหมด
ซื้อกับข้าวหมด
ใช่ค่ะ
โอ้เสียดายเนาะแต่ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร
จ้ะ บ่เป็นหยัง
แต่แก
เลาะเบิ่งใหม่
ก็บอกให้ซื้อตัวนี้
ก่อนเลขสิออกจ้าก่อนเลขสิออกสิไปเลาะเบิ่งในเมืองอุดรเบิ่งจ้าอยู่เบิ่งแผงใหญ่
อืม ครับ
ว่าสิมีบ่เนาะ
ก็วันนี้ก็เดินทางมาคิดว่าเลขน้องอาจจะมีเพิ่มไหมจะมีเปลี่ยนแปลงไหมก็คือยืนยันว่าตัวเดิม
อืม จ้า ตัวเดิม
นะครับ แต่ความฝันของคุณแม่ก็คือ ตัวเลขก็คือ เป็นเลขน้องเนี่ยเนาะ
เป็นเลขน้องนี่ล่ะจ้ะเพราะว่า
อ๋อ
ก็บ่ฝันแบบนี้จักเที่ยเดะ
บ้านเลขที่ก็ไม่เห็นใช่ไหม
แล้วก็ จ้าก็มาแปลกใจ บ้านเลขที่ก็คนละบ้านเลขที่อยู่จ้ะแต่ว่ามาแปลกใจว่า อั่นหลังบ้านซอดไปทางหลังบ้านข้อยเป็นวัดน่ะนะเป็นวัดแล้วก็มีพระมีเณรอิหยังเพิ่นกวาดตาดเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่จั่งซี้แหม
อืม ครับ
จ้า แต่ว่าในความฝันนี่โอ๊ยบ้านหลังบักงามหนึ่ง
ก็ทะเบียน
มีความสุขหลายเดะในความฝันน่ะ
บ้านเลขที่ไม่มี
บ้านเลขที่ของอั่น
ของบ้านหลังใหม่ที่เราเห็นเนี่ย
ไม่มีเลย
ไม่มีโอ้
จ้ะ ไม่มีเลย
ก็แสดงว่าเลขของน้องนี่จะซื้อบ้านให้คุณแม่หรือเปล่าในความฝัน
ก็ไม่แน่เนาะก็ไม่แน่นะค่ะ
<laughs> เนาะไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เนาะอาจถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เพราะน้องพาไปดึงหยิบลอตเตอรี่เลยเนาะ
จ้ะ
แล้วคุณแม่บอกว่าไม่มีเงินแล้วน้องว่าไงต่อทีนี้
ก็หน้าจ๋อยเลย
<laughs> อุ้ยน่าสงสารเนาะ
หน้าจ๋อยเลย
โอ้
บอกแม่ไม่มีตังค์เลยน้องคิว อย่างเงี้ยเลยอะหน้าจ๋อยไปเลย
โอ
<chuckles>
้
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าแม่ก็บอกน้องอยู่ว่าเออเดี๋ยวแม่ไปหาเบิ่งหม้องใหม่มันได้อีหลีเด้อน้องครีมก็เลยว่าจั่งซี้นะก็เว้าอีสานกับน้องแต่น้องอะสิเป็นคนเว้าภาษาไทย
เออ เออ
แต่ว่าแม่น่ะเว้าอีสานกับน้องนี่ล่ะ <chuckles> ค่ะ
อื ม ก็คือว่าได้ยินมาว่าวันนี้จะพาน้องเข้าไปในตัวเมืองเลย
จ้ะ
เพื่อจะไปหาตัวนี้โดยเฉพาะ
สิไปเลาะเบิ่ง
โอ้
จ้ะ
เม็ดเดียวน้องให้มา
รางวัลที่หนึ่งสิรอเราอยู่ก็ได้ค่ะ
เนาะ
เม็ดเดียว
อื้อหือ สุดยอดเลยนะครับผมน้องอะไรน้องคิมมี่
ค่ะ น้องคิมมี่
ปกติก็คือว่าน้องก็ไม่ค่อยบอกใช่ไหมคุณแม่
บ่ค่ะบ่ค่อยบอก
แต่ว่างวดนี้ก็เป็นงวดที่สอง
งวดนี้น่ะเพิ่นคันไม้คันมือคันปากเพิ่นจั่งใดบุเพิ่นว่า อั่น เขี้ยวน้ำนมเพิ่นหลุดทางหน้าน่ะ
เออ
เพิ่นเลยบอก
เออ
คันปากคันเขี้ยวเพิ่นหั้นล่ะ
อืม
จ้ะ
เมื่องวดที่แล้วก็บอกสามตัวตรงๆเลย
จ้ะ
โอ้ ให้แม่ไปซื้อแม่ก็ไม่ซื้อ
งวดนี้แม่ต้องมีดวงเดะนี่ งวดนี้แม่ต้องมีดวงแล้วเดะนี่
ดวงต้องเข้าแล้ว
จ้ะดวงต้องเข้าแล้วเดะนี่
หลายหัวแต่ว่าตื้อ
คันบ่
เสียดายเสียดายงวด690เนาะ
จ้ะ ค่ะ
แกบอกว่าให้แม่ไปหยิบลอตเตอรี่ตัวนี้
จ้ะ
แต่แม่ว่ายังไงแม่ไม่เชื่อ
แม่ไม่เชื่อ <laughs> แม่บ่เชื่อเนาะ จ้ะ มันเป็นจั่งใดล่ะ บุญวาสนาเรามันยังบ่ถึงคือใดบุ
โอ้
บัดทีนี้คันฮอดเวลาแล้วก็พอถึงแล้วล่ะ
ครับ
จ้ะ
มันอยู่ที่ดวงด้วยนะเจ๊เนาะ
จ้ะ อยู่ที่ดวง
แสดงว่าวันนี้ทางช่องก็มาก็คือว่าตัวเลขยังเป็นตัวเดิมเนาะ
จ้ะตัวเดิมบ่เปลี่ยนแปลงค่ะ ยืนตัวนี้
อืม ครับ
ค่ะ ยืนตัวนี้ คันมักนำก็จั่งตามเด้อพี่น้อง คันบ่มักนำก็ผ่านไปเนาะค่ะ ถือว่าดูเพื่อความสนุกหรือความบันเทิงไปจั่งซั้นก็ได้เนาะค่ะ
ครับเป็นลูกสาวของคุณแม่
แม่นจ้ะ
อยากให้โชคคุณแม่นะครับ
ค่ะ อยากให้โชคคุณแม่
ไหนขอดูตัวเลขหน่อยครับผม
ก็เด็กน้อยเนาะจ้ะ
อืม
นี่ เลขลูกสาวหล้า
อ๋อ 547
ค่ะ
อืม
เพิ่นเห็น
547นะครับ
แม่มาบอกจั่งซี้ล่ะ เพิ่นว่าแม่ แม่เอาหนูไปพูดเหรอ ที่หนูบอกเลขแม่น่ะ ว่าซั้นเดะเพิ่นว่า
อะไร <laughs> เอาแกเห็นเหรอ
เพิ่นเห็นเพิ่นได้ยิน
โอ้
เพิ่นเห็นนำ
โอ้ FC
ไม่เอาไปพูดเลย
แคปหน้าจอไว้แกดีใจไหม
จ้ะ เพิ่นเขินๆอยู่
โอ้
จ้ะ
FC แคปหน้าจอไว้นะครับเลขของน้องคิมมี่นะครับผมน้องคิมมี่นะครับเด็ก7 ขวบ
ไปเปิ ดเบิ่งคลิป นอนเบิ่งคลิปอยู่ผู้เดียวหั้นแหล้ว
โอ้แสดงว่าชอบเนี่ยนะ
จ้ะ
โอ
แม่ค้นดูเยอะแล้วนะเนี่ยแม่ จั่งซี้นะ
เอ อ
เออ คันหนูบอกถูกหนูสิได้ค่าขนมก็เลยว่าจั่งซี้
ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์นี่แกจะออกให้ไหม แกชอบไหม
เสาร์อาทิตย์
ไม่แกชอบออกคลิปไหม
ก็น่า ก็ แกน่าจะเว้าได้อยู่เดะ
โอ้เดี๋ยว
จ้ะ
เลขสิออกกันติบัดนี้
ก็ตามภาษาเด็กเนาะ เว้าตามภาษาเด็กก็สิบ่เว้าเก่งปานใดเนาะ เพราะว่าแกอยากอายคันแกบ่คุ้นเคยหั้นนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าสนิทสนมนี่ โอ๊ย เว้าว่าแม่นต่อยบักหอย
เออ
เว้าเก่งคัก
เดี๋ยวก็ต้องขอขอบคุณเจ๊นงนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับเนาะ
ค่ะ <chuckles>
ขอบคุณครับก็คือว่าคลิปนี้นะฮะเราได้เดินทางมาที่บ้านเจ๊นงนะครับเพื่อจะมาถามว่าตัวเลขของน้องมีการเปลี่ยนแปลงไหมสรุปคือตัวเดิมนะครับ FC ครับ
จ้ะ ตัวเดิม จ้ะ
ตัวเดิมเพิ่มเติมคือได้ความฝันของเจ๊นงไปด้วยนะครับแต่ก็ยังตัวเดิมนะครับ547เนี่ยนะครับเนาะ
จ้ะ 547 ตัดสองตัวเอา
547นะครับผม ตัดเล่นเอานะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณเจ๊นงครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ